เปลี่ยนภาพ Minecraft ปกติแบบนี้ให้เป็นแบบนี้ ปิ้ง แบบนี้ทำยังไง ไปดูกันเลยดีกว่าทุกคน ไปเลย ขั้นตอนแรกไปที่ลิงก์ Optifine จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ จากนั้นกดดาวน์โหลดเลือกเวอร์ชันที่ต้องการและรอ ห้า วิ จากนั้นกด Skip เพื่อดาวน์โหลดได้เลยค่ะ จากนั้นให้เข้าไปที่ Google แล้วพิมพ์คำว่า Star ทู เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ให้กดเลื่อนลงมาแล้วมาเจอคำว่า Java Edition จากนั้นกดเลือกเวอร์ชันที่จะเล่นแล้วกดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ รอสักพักเพื่อให้โหลดค่ะ ใครที่โหลด Optifine แล้วไม่เป็นถ้วยกาแฟแบบนี้ ให้โหลดตัว Java ตัวนี้มานะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้นะคะทุกคน ต่อไปเป็นตัวแสงเงาที่เราจะใช้ ตัวนี้เราแนะนำทุกคนเลยนะคะ สวยมาก ชอบมากเลยส่วนตัว เลื่อนลงมาสักพักแล้วจะเจอคำว่า Java Edition จากนั้นเลือกเวอร์ชันที่เราจะเล่น และกดดาวน์โหลดรอสักพักได้เลยค่ะ เมื่อโหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้กดมาที่หน้า Desktop และมาที่ This พี ซี จากนั้นกดมาที่ดาวน์โหลด และมาที่คำว่า Optifine ที่เราเพิ่งโหลดมา จากนั้นกด Install เลยค่ะ เมื่อกด Install เสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อขึ้นหน้าแบบนี้แสดงว่าลง Optifine ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นให้กดปิดไปเลย และไปที่ตัว Minecraft Launcher ของเรา จากนั้นเมื่อเข้ามาที่ Launcher Minecraft แล้ว จะเห็นคำว่า Optifine แบบนี้แสดงว่าติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้กด Play เล่นไปได้เลยค่ะ เมื่อเข้าตัวเกมแล้วให้กดสร้างโลก จากนั้นกด อี เอส ซี มาที่การตั้งค่าแสดงผลแสงเงา และมาที่โฟลเดอร์แสงเงา เมื่อเปิดโฟลเดอร์แสงเงาแล้ว ให้มาที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดในตัวเครื่องเรา จากนั้นให้ไปที่ตัวแสงเงาที่เราโหลดมา จากนั้นให้ลากเข้าไปในโฟลเดอร์แสงเงา อันนี้เราลากไปไว้แล้วนะ มันเลยขึ้นแบบนี้ ใครที่ยังไม่ได้ลากก็ลากเข้าไปได้เลย จากนั้นไปที่ Resource Pack และเปิดไปที่โฟลเดอร์ Resource Pack เมื่อเปิดโฟลเดอร์ Resource Pack แล้วให้ไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดของเรา จากนั้นให้ใส่ Resource Pack ที่เราเพิ่งโหลดมาก็คือ Resource Pack Star ทู ใส่ลงไปจากนั้นให้กดออกได้เลยค่ะ จากนั้นมาที่ตัวเกมของเราก็จะเป็นภาพปกติ จากนั้นให้ไปที่ อี เอส ซี การตั้งค่าการแสดงผล แล้วก็แสงเงา จากนั้นก็ให้เลือกแสงเงาที่เราเพิ่งลงมาเมื่อกี้ กดไปเลยแสงเงาตัวนี้ นี่ จากนั้นให้รอสักพัก จากนั้นเมื่อใส่เสร็จแล้วให้กดตกลงไปได้เลย กดตกลงไปให้หมด แล้วกลับไปสู่หน้าตัวเกม ก็จะได้ภาพแบบนี้ มาที่ตัวเลือก และไปที่การตั้งค่าแสดงผล มาที่คุณภาพ มาที่คุณภาพของหญ้า ปิดอยู่ให้กดเป็นสวยงาม จากนั้นกดตกลง เราจะได้ภาพที่สวยขึ้น มีหญ้าแบบเต็มบล็อก จากนั้นยังไม่จบแค่นี้นะคะ ต่อไปเราไปตั้งค่า shader กัน กดไปที่ อี เอส ซี จากนั้นไปที่ตัวเลือก ตั้งค่าการแสดงผล แสงเงา แล้วก็ตั้งค่าแสงเงา ไปที่ Sky ไปที่ Sky Color แล้วตรงนี้ปรับได้ตามใจชอบ ถ้าอยากภาพเหมือนเราให้ปรับอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นกดตกลง เมื่อกดตกลงแล้ว ให้กดตกลงอีกครั้งหนึ่ง ต่อมามาที่ Water และมาที่ตรงนี้ให้กดเปิดทั้งหมด และตรงนี้สามารถเลื่อนปรับระดับได้ตามใจชอบ ถ้าอยากได้ภาพแบบเราให้ปรับระดับมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จากนั้นกดตกลง ต่อมามาที่คำว่า World และมาที่ Overlay Setting นะคะ กดไปที่ Overlay Setting จากนั้นกดเปิด กด Dungeon และตรงนี้ถ้าอยากภาพเหมือนเราให้ปรับไว้ที่ สาม และอีกฝั่งนี้ก็ไว้ที่ สาม เหมือนกัน เรียบร้อยแล้วมาที่กดตกลง จากนั้นให้กดตกลง ตกลง แล้วก็กดตกลง <laughs> โอเค จากนั้นมาที่ Resource Pack และมาที่ Resource Pack Star ทู แล้วกดตกลง รอสักพัก เมื่อรอแล้วก็เสร็จเรียบร้อย เราก็จะมาที่หน้านี้ จากนั้นกดตกลง และกลับเข้าสู่เกม ภาพของเราก็จะเปลี่ยนไป แล้วก็จะสวยแบบนี้เลยทุกคน นี่ ทุกคนก็จะได้ต้นไม้สีชมพูแบบนี้ แล้วก็ดอกไม้ที่ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวแบบนี้เลยค่ะ ขอให้สนุกกับการเล่นนะคะ ก็วันนี้ก็มาแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย